อ้าวยกที่2ครับแดงซาจ๊าดน้ำเงินรักไทยนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหใหญ่เหลือเกินครับ143หนักแน่ๆ แต่ใครจะโดนของใครก่อนแค่นั้นเองครับซ้ายหน้าครับซ้ายหน้าเขารบกวนเอาไว้นะครับซ้ายหน้าของรักไทยหรือว่าไข่หวานแท้ครับ
ดูครับล้วงลำตัวด้วยนะครับทางด้านของซาจ๊าดนะครับโอ้โหเรียกว่าแรงทุกลูกมาดูที่ว่ารักไทยนะครับรับเยอะๆไม่ได้นะครับสภาพร่างกายเป็นรองหยุดไปนานด้วยเอาแล้วครับเริ่มใช้ความเก่านะครับมีศอกนี่คอยดักบวกเหมือนกันนะครับทางด้านของรักไทย ซาจ๊าดขยับเข้าไปออกแข้งขวา โอกาสที่จะไม่ครบ5ยกมีสูงแน่นะครับคู่นี้นะครับมวยรุ่นใหญ่ด้วยอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนนะครับแต่ว่ายังเป็นทางซาจ๊าดที่เปิดเกมนะครับเดินขยับไปเรื่อยครับ
ยังขยับเข้าหานะครับแต่ว่าเกมของซาจ๊าดยังไม่ได้เร่งมากครับ รวมไปถึงรักไทยเองก็เหมือนกันนะครับ ยังไม่รีบยังไม่เร่งครับเอาซ้ายมาคือว่าทำมาก็โต้คืนทันทีครับ ยังเป็นในลักษณะดอกต่อดอกครับหมัดขวาครับ โอ้โหจะคืนด้วยหมัดแต่ว่าแม่กระโจนเข้าไปเจอศอกเฉยเลย
นี่แหละครับเรียกว่าคอยดักบวกนะครับนี่นะครับเริ่มใช้ความเก่านะครับตอนนี้รู้นะครับว่าสภาพร่างกายความสดความแกร่งนั้นเป็นรองนะครับต้องใช้จังหวะ2คอยดักบวกแต่ว่าซาจ๊าดนี่เปิดเกมชวนทะเลาะเลยนะครับโอ้โหเตะเจาะยางนี่ต้นขานี่แดงเป็นปื้นไปหมดแล้วครับ
พยายามอาศัยความเป็นมวยนะครับรักไทยครับแต่ว่าเนี่ยครับ ซาจ๊าดเองก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันครับ แล้วก็อาวุธนี่หนักหน่วง รุนแรงครับ
ซาจ๊าดเดินช้านี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะเพราะรักไทยนี่ดูการยืนมวยจังหวะฝีมือความเก๋าความเป็นมวยนะครับมีแข้งขวาแล้วก็เรียกว่าคอยดักบวกด้วยหมัดด้วยศอกนะครับซาจ๊าดเองขยับเข้าไปแล้วก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันโอ้โหแต่เตะเจาะยางลูกนี้นี่เจ็บนะครับ
แข้ง อะไรที่ว่าแน่อาจจะไม่แน่ก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่ารักไทยทนได้นะ <laughs> เอ้า ยกที่2ครับปลายละประมาณ40วิครับ หมัดบวกกับศอกครับ พอโดนแล้วยักคิ้วหลิวตานะครับ ถีบเอาไว้ครับ แหมเข้าเต็มปากเลยอ้าวถีบอีกแล้วครับ
โอ้โหลูกถีบนี่เหมือนเทควันโดนะครับยกไปดื้อๆเลยนะครับทางด้านของซาจ๊าดเอาแล้วครับนี่แหละครับเจาะยางโดนเข้าไปทำท่าจะยืนนิ่งเหมือนกันแล้วตอนนี้เริ่มมีอาการให้เห็นนะครับ เพราะว่าย้ำมาตั้งแต่ยกแรกนะครับโดนอีกแล้วนะครับไหวไม่ไหวนะครับตอนนี้มาทั้งหมัดทั้งศอกมาเป็นชุดแล้วครับตอนนี้ต้องพยายามล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับ
อ้าย แม่ครบเครื่องจริงๆครับซาจ๊าด
กัดฟันสู้ต่อครับรักไทยครับ โดนอะไรครับแม่
สะดุ้งทำท่าจะหยุดให้เห็นแล้วนะครับ ยก3นี่ปล่อยตัวออกมาก็ยังเหมือนเดิมนะครับทางด้านซาจาดเดินขยับเข้าไปโอ้ยเจาะยางดอกนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าเข้าเจ็บๆทั้งนั้นนะครับ เริ่มมีอาการให้เห็นโอ้โหเถนกวาดล้านไปอีกครับลูกนี้นี่ก้นจ้ำเบ้าไปเลยครับจะไหวไม่ไหวแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ทางด้านของซาจาดที่จะเร่งเมื่อไหร่นะครับเร่งจริงๆนี่ผมดูว่า เป็นงานหนักเลยนะครับของรักไทย
เตะเจาะอีกแล้วครับซาจาดครับ รักไทยโอ้ไหวไม่ไหวครับ หัวจิตหัวใจเนี่ย พยายามเต็มที่แล้วแหละครับ แต่ว่าโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ย
โอ้โหนับไปแล้วนะครับโดนเจาะยางเข้าไปนี่ ทำท่าหยุด แล้วก็ฟันยางนี่หลุดเลยนะครับมานะครับปล่อยตัวออกมาอีกทีนึงนะครับสวมฟันยางเสร็จนี่เร่งขยี้แล้วนะครับตอนนี้
นับไปเมื่อกี้นับแล้วใช่ไหมนับแล้วนะครับ
เบียดเข้าไป โอ้โหเอาแล้วครับเป็นไงเป็นกันแล้วนะครับทางด้านของรักไทยบอกทั้งหมัดทั้งศอกนี้ต้องบวกนะครับเพราะว่าไม่อยากจะ รับอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับทางด้านของซาจาเองถ้าพลาดโดนศอกโดนหมัดนี่ก็หล่นได้เหมือนกันครับมวยรุ่นใหญ่ๆอะไรก็เกิดขึ้นได้
เอากั ดฟันสู้ต่อครับรักไทยครับ กัดฟันสู้ต่อครับ โอ้โหโดนล็อกแบบนี้ครับ แทบจะหันสีข้างให้เลยครับ ในเหลี่ยมเมื่อสักครู่นี้ครับ ลุยต่อครับเจอแข้งขวาบนสลับล่างครับมาแบบนี้เลยครับ1 2 3ครับหมัดซ้ายหมัดขวาขึ้นไปครับรักไทยครับ ซาจ้าจะเอาคืนเหมือนกันครับ เจอศอกมาก่อนลัดได้ก่อนได้ตีขวาครับ
โอ้โหคู่นี้นะครับ มาดูกันว่าจะครบ5ยกหรือเปล่านะครับเพราะว่ารักไทยก็พยายามจะเบียดนี่ดูซาจาด ขยับขยับแล้วก็หวดเจาะยางนะครับโอ้โหแล้วแม่นด้วยนะครับเตะแม่นด้วยเรียกว่าย้ำมาตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับ โอ้โห โอ้เอาแล้วครับรักไทย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเรียกว่าฮึดมานี่ก็มีลุ้นทุกทีนะครับทางด้านของรักไทย
เอาสู้ไปครับแพ้ชนะไม่สำคัญครับ แต่ว่าเอาให้ได้หัวจิตหัวใจของแฟนหมัดมวยครับ ที่นี่ผู้แพ้ได้อัดฉีดมาหลายต่อหลายรายแล้วนะครับ สู้ครับน้องครับสู้ครับน้องครับโอ้โห ไม่ไหวที่จะเคลียร์แล้วครับ
เรียบร้อย ชุดนี้นี่โดนเจาะยางเข้าไปแล้วก็ทิ้งหมัดอีกเต็มๆครับเรียบร้อยเลยครับ เป็นทางด้านของซาจาร์ดนะครับวีนัมมวยไทยเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่3นะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในคู่ที่3ครับ นี่นะครับดูภาพช้าๆนะครับโอ้เจาะยางไปนี่ก็ ออกอาการไม่ดีแล้วนะครับดูครับแล้วก็เร่งใหญ่เลยครับตอนนี้ โอ้โหดอกสุดท้ายนี่ก็หล่นเอา ขาอ่อนไปเองนะครับเพราะโดนเจาะไปเยอะนะครับ แล้วก็ยังพยายามกัดฟันบวกหมัดบวกศอกเหมือนกัน นี่ครับดูชุดนี้นะครับโอ้โหออกเน้นๆทั้งนั้น นี่เจาะยางจับไม่ไหวแล้วโดนขวาตรงไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับเช็คบิลเลย